ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX สี่ อาร์ และ ZX สี่ อาร์ อาร์ ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวที่แรงมากขึ้นครับ สื่อมวลชนของญี่ปุ่นมีความมั่นใจว่าจะมีการเปิดตัว ZX สี่ อาร์ ที่งาน อิกมาโชว์ สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะมาถึง จากข้อมูลเชิงลึกที่ผมทราบมาในขณะนี้ ปรากฏว่าคาวาซากินั้น จะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว สอง รุ่นก็คือ ZX สี่ อาร์ รุ่น Standard และ ZX สี่ อาร์ อาร์ รุ่นพิเศษ ในขณะที่ ZX สองห้า อาร์ อาร์ รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปในอินโดนีเซียนั้น จะไม่มีการเปิดตัวในตลาดเมืองไทยของเรา เพราะว่ามันมีจุดเด่นที่แตกต่างเพียงช็อคอัพหน้าช็อคอัพหลัง ส่วนชุดเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที นั้น ZX สองห้า อาร์ ทั้ง สาม เวอร์ชันหรือว่า สาม รุ่นย่อย ก็มีให้ใช้เหมือนเหมือนกัน ส่วนต่างราคาของ ZX สองห้า อาร์ เอส อี และ ZX สองห้า อาร์ อาร์ นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าเอาส่วนต่างราคาตรงนี้มาบวกกับ ZX สองห้า อาร์ เอส อี ในเมืองไทยที่วางไว้ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท นั่นก็หมายความว่า ราคาของ ZX สองห้า อาร์ อาร์ ถ้ามีการเปิดตัวในเมืองไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วิเคราะห์ดูแล้ว ราคาตรงนี้น่าจะขายยาก หรือว่าขายได้น้อย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ยอดขายของ Ninja ZX สองห้า อาร์ เอส อี ในเมืองไทยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน แต่ว่าในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนนั้น ZX สองห้า อาร์ เอส อี มียอดขายอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม คัน ประมาณการคร่าวๆนะครับว่าอีก สาม เดือนที่เหลือ รวมตัวเลขการขายทั้งปีแล้ว จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่ร้อย คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทำได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ก็จะเห็นว่ายอดขายหดหายลงไปเกือบครึ่ง ถ้ามีการเปิดตัว ZX สองห้า อาร์ อาร์ ในเมืองไทย ยอดขายก็คงปรับตัวสูงขึ้นนิดเดียว ไม่มีผลต่อการขายแต่อย่างใด สู้ทำราคาของ ZX สี่ อาร์ รุ่นใหม่ ให้มีราคาที่เหมาะสมไม่แพงจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ZX สี่ อาร์ รุ่น Standard วางราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสามพัน บาท แพงกว่า ZX สองห้า อาร์ เอส อี สี่หมื่น บาท ซึ่งราคาตรงนี้จะเทียบเท่ากับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ของ Honda สามแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ขณะที่ ZX สี่ อาร์ อาร์ รุ่นพิเศษ บวกไปอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ก็จะกลายเป็น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เทียบเท่ากับราคาของ YZF-R เซเว่น ที่วางไว้ สาม แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เช่นกัน คุณผู้ชมคิดว่าถ้าราคาของ ZX สี่ อาร์ รุ่น Standard เท่ากับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ และ ZX สี่ อาร์ อาร์ เท่ากันกับ YZF-R เซเว่น คิดว่าจะขายได้มากน้อยเพียงใด ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการตั้งราคาที่หืดขึ้นคอครับ เพราะว่าจะตั้งราคาแพงกว่าคู่แข่งอย่าง Honda และ Yamaha นั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตายเปล่าๆ ดังนั้นดับเครื่องชนเลยครับ ตั้งราคาเท่ากันไปเลย แต่ถ้าหากว่าตั้งต่ำกว่านี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ถ้าต่ำเกินไปก็คือส่วนต่างของตัว สองร้อยห้าสิบ กับตัว สี่ร้อย ถ้ามันใกล้เกินไป จะส่งผลให้ยอดขายของตัว ZX สองห้า อาร์ นั้นปรับตัวลดลง นับเป็นการตัดสินใจที่ยากมากของผู้บริหารคาวาซากิในเวลานี้ สำหรับรูปโฉมดีไซน์ภายนอกของ ZX สี่ อาร์ จะเหมือนกันกับ ZX สองห้า อาร์ ครับ แตกต่างกันที่เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย ซีซี ซึ่งสื่อมวลชนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าจะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน แตกต่างกันที่ปริมาตรกระบอกสูบ แต่อาจจะมีการปรับข้อเหวี่ยงใหม่ ก้านสูบใหม่ ซึ่งผมไม่แน่ใจครับว่าโครงสร้างพื้นฐานเครื่องยนต์นั้นจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน แต่เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตไม่ให้สูงเกินไป แน่นอนครับ ต้องใช้ชิ้นส่วนร่วมกันหลายจุดทีเดียว สำหรับชุดเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที สีสันสวยงามนั้น จะเป็นพื้นฐานของ ZX สี่ อาร์ ทั้งสองเวอร์ชัน เพราะว่า ZX สองห้า อาร์ ที่มีขายอินโดนีเซียทั้งสามเวอร์ชัน หรือว่าสามรุ่นย่อยนั้น เปลี่ยนมาใช้เรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ทั้งหมดครับ จุดเด่นของ ZX สองห้า อาร์ อาร์ รุ่นพิเศษก็คือ โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ของโชว่า เอส เอฟ เอฟ บี พี ที่สามารถปรับ preload ได้ที่หัวโช้คอัพ ส่วนโช้คอัพหลังเดี่ยวของโชว่าเป็นแบบ บี เอฟ อาร์ ซี มี sub tank กลไกการทำงานเหมือนกันกับ ZX สิบ อาร์ เราสามารถปรับได้ทั้งสามจุดก็คือ Spring Preload Compression Damping และก็ Tension หรือ Rebound Damping นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของโช้คอัพหน้าหลัง ก็คาดว่าจะถูกนำมาใช้กับ ZX สี่ อาร์ อาร์ เช่นกัน นับเป็นกระแสข่าวที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ เพราะว่า ZX สี่ อาร์ และ ZX สี่ อาร์ อาร์ นั้นผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปขายญี่ปุ่น ยุโรป และอเมริกา การเปิดตัวที่งาน อีคมา Show สองพันยี่สิบสอง นั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และเมืองไทยของเราจะเปิดตัวพร้อมกันกับที่ อีคมา หรือเปล่า หรือจะรอไปเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ